ไปรีวิวให้ดูนะคะ
โอเค
โอเค โอ้ย อือหือ
อือหือ
ที่พวกนั้นเดินมาไปไหน
อืม
มันเดินมา
กรอบมั้ย
อืม
กดติดตามด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ
สวัสดีครับ
ช่อง
ไมเปเล่ครับผมวันนี้เราอยู่ที่ไหนสะพานทานมะยม
ไมเปเล่ โอ้โหสะพานทานมะยมค่ะวิวสวยมากแล้ว
ครับผม
นะที่ตาเตรียมเครื่องยำนะคะโอ้โหข้าวทอดพริกทอด
ครับผมอุ้ย ข้าวทอดพริกทอดวันนี้
แต่เมื่อกี้ นะที่ตายำเสร็จแล้วนะคะหนังหมู
ครับ
ยำ อะไรนะข้าวยำโคราช
ใช่ครับผมสูตรโคราชนะ
สูตรโคราชต้องมีขิงแล้วก็ อะไรนะไอ้กากมะพร้าวทอด่
ใช
ข้าวยำก้อนข้าวแหนมก้อนนี่
มันจะมีสามงามไม่เสร็จนั่น
ครับผม
อร่อยมากข้าวทอดแบบเนี่ยค่ะดูกินแค่นี้ก็แบบโอ้ยอร่อย
ครับผม อุ้ย อร่อยมาก
แล้วก็
มีใบสะพ
ต้องมีมะม่วงด้วูยค่ะ
มีใบอีเลิศเพื่อนเอิญใบอีเลิศครับพี่น้อง
ใบเลิศ แล้วสูตรของเขานะคะต้องมี อะไรนะเมื่อกี้อะมะม่วง
มะม่วงใส่มะม่วงด้วย
แล้วแบบ เขาทำใหม่อร่อยมากพี่ตาไปดู
ทุกคนดู ใส่มะม่วงด้วย
พี่ตามายำเองเพราะว่าเขายำอร่อยแต่พี่ตาอยากได้
หนอนใช่ไหม
สูตรของพี่ตาผงชูรสอะไรเตรียมมาหมดเนี่ยค่ะเขียงเคิงอะไรมีทุกอย่าง
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ผงชูรสน้ำปลาทุกอย่างตอนนี้สวบแล้วค่ะหิ
หิว
วมาก
นี่คือแบบว่า แฟนคลับให้ฟรีนะครับ
แฟนคลับให้ฟรีครับนี่
ยำใช่แฟนคลับ MY PELAY นะครับเขาส่งมาให้จากโคราชเลยนะครับ แต่ตอนนี้เขามาเปิดสาขาอยู่ที่เกาะแล้วเกาะอะไรเกาะช้างเนาะ
มาอยู่เกาะช้างนะคะ ใช่นี่พริกทอดเขาก็ทำเองหมดนะคะ
ครับผม อันนี้ส่งตรงมาจากโคราชนะครับโอ้โห
แล้วก็นี่เลยครับสวยจุบอร่อยมากอยากจะบอกเพราะว่า
มันต้อง
ไปทาน 2 ครั้งแล้วเดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูนะคะ
กินแบบนี้เนาะ โอเค
โอเคโอ้ย อือหือ
อือหือ
ที่พวกนั้นเดินมาไปไหน
อืม
มันเดินมา
กรอบมั้ย
อืม ยอดอือหือ
อืม กรอบจังอ่ะ อือหือ ดูครับ
ถ้าใครมาสะพานมันนี้จะกินเลยนะคะ อร่อยมาก
อร่อยมาก อือหือ บรรยากาศดีมากข้างหลังนี่ตกปลาได้เลยนะครับ
อืม เผ็ดด้วย อร่อย
อือหือ
เผ็ดด้วยค่ะอือหือ เอาโอเลี้ยงยายจีมาดิคนสวยพี่จีคนสวยค่ะโอเลี้ยงโอเลี้ยงนะ มึงไปอุดหนุนนาง25 บาทเดี๋ยวนางบ่น อร่อยมากโอเลี้ยง
อร่อยเนาะอือหือ
โอเลี้ยงคืออะไร ชาดำเย็น
ชาดำเย็น
โอเลี้ยงคือโอเลี้ยงสิ
โอเลี้ยงก็คือโอเลี้ยง แซ่บแห้งพี่น้อง
แซ่บโอ้โหใส่พริก
เบิ้ง
ป้าด เพื่อนๆถ้าวันนี้มา แล้วต้องมีหอมแขกด้วยนะคะอริตาชอบหอมแขกเพราะว่า
ใส่พริกด้วยพี่น้องโอ้โหแสบแห้ง
ใส่พริกใส่หอมแขก อ้าวมาส้นกันเฮ้า
มา
โซยปึ๊บ
ปึ๊บ
แซ่บแห้งมา
อือหือ ร่อยไหม
ถุงมือก็ไม่ถอด ยำสดๆเลย อร่อยบักม่วง เข้ารสหมดเลยค่ะ
อือหือ
เวอร์วังอลังการ อร่อยมาก เผ็ด สงสัยใส่พริกเยอะ
อ๋อ
ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวทั้งอร่อย
อือหือ
ปาดมานะคะ มาใครอยากมาเลย
โอ้
ไหวบ่เฮา
ใกล้จะหมดแล้วทุกคน
บ่ไหวเดี๋ยวเด้อครับท้องแตกแล้วครับ
ครับ โอเค มา
ชนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะช่อง MY PELAY จะได้มีกำลังใจทำแล้วก็พาเพื่อนๆมากินอะไรอร่อยแล้วก็บรรยากาศดีๆแล้วก็กาแฟโอเลี้ยงของยายจีนะคะเดี๋ยวแกจะด่าเอา
จอน ครับ ครับผม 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 โอเค
ดูให้แกหน่อย
ป้า
บ๊ายบายค่ะ
เผ็ดมากครับโอ้
โอ้ อือหือ อือหือ ยาเธอให้ห้องเฮ็ดให้บ่
บรรยากาศดีมากทุกคน โอ้โห เหมาะแก่การตกปลามาก